สวยมากเลยจ้า สวยงาม สวยงาม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านบนหนึ่งชั้น อ่า ข้างล่างอีกหนึ่งชั้น เห็นไหมคะ สวยไหมคะ เนี่ยจ้ะ สวยงามค่ะ กำลังจะออกดอกให้ชมนะคะ เรียงกันเลย สวยงามมากจ้า